เฮ้ยอ้วน
ครับนะ
ไอ้นี่คือเดือดเลยเหรอ
ถ้างั้นก็ถ้าอย่างนั้นก็เอาเปลี่ยน
เอ่อ ไม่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 เชิงเดือดครับนะตำรวจเขาพูดจาไม่ค่อยดีแล้วเขาเป็นตำรวจใหม่ด้วยนะ
ส่งเงิน
มีมีซัดมีซัดเข้าไปที่จกแคปนิดหน่อยอะเพราะว่าเขาเขาถามน้องผมเขาถามน้องในแก๊งผมว่าแบบว่า แล้วใครมีปัญหาอะไรไหมอะคะ
เฮ้ย
เขาถามคำเนี้ย
เป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาถามเขาคนผู้หญิงอะคนผู้หญิงอะ
หนูฮันนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ไม่
แล้วทำไมหนูถึงสะพายกระเป๋าอย่างนี้ล่ะ
ผิดคนนู้นนะ
เกี่ยวคนนะ
อ๋อ
มึงจับกูเพื่อ
โทษทีอันนี้อันอันนี้หนูมามานานหรือยังครับ
เออเพิ่งเข้ามาค่ะ
เคยเป็นตำรวจมาก่อนไหมเรา
ไม่ไม่เคยค่ะ
อ๋อ นี่ประเทศแรกเลยใช่ไหมที่เป็นตำรวจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราเราเราเข้าใจวิธีการทำงานนิดนึงไหมนิดนึงไหมพี่อยากลองคุยกับเราดู
นะนะครับ
อะไร
ถ้าการ์ดประมูลเราเปลี่ยนเป็นส่งของด้วยแทนได้ไหมคะ อันนี้อันนี้ถามไว้ก่อน เพราะว่าจันโจเขารู้สึกว่าส่งของน่าจะดีกว่าในสำหรับการ์ด
บอกไปบอกไปหมดแล้วว่าให้พวกมึงคำนวณ กูต้องการเงินสดเท่าไหร่
โอเค
กูต้องการของเท่าไหร่ โง่หรือเปล่าเนี่ย พูดแล้วแม่งไม่เคยจำเลยอะโง่
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ยทำงานเป็นปะเนี่ย เมื่อวานอธิบายไปหมดแล้ว
พี่อ้วนบอกว่าเป็น
จานเขาเพิ่งคิดเมื่อตอนกลางวันนี้เองครับ
จะเข้าไปได้หรือเปล่า
ว่า
คุกปิดเหรอ ระเบิดระเบิดคุกไป
จะ ถ้าอย่างนั้นก็ให้จันโจไอ้นี่เลยว่าเอาเป็นเอาเป็นของด้วยไม่น่ามีคนซื้อไม่น่ามีคนประมูล
ระเบิดประตูคุก
จะประมูลน้อย
พี่ไม่ให้ตำรวจเขาไปเปิดวะ
ไอ้เหี้ยวูดคุกปิด
ไม่
ทำไงไม่ใช่เราจะไปคุย แล้วคุกมันปิด
ให้ให้ตำรวจไปเปิดได้ไหมพี่
แล้วเปิดให้มึงเหรอไอ้เหี้ยแล้วมึงเก็บฮอก่อน เดี๋ยวเราลอยอ้วนออกมาก่อนก็ได้ คุกกี้เสียงได้
ตานโจน่าจะไม่อยู่อ่ะไอ้นี่เลยไอ้
มีวิธีแล้วพี่
อะไร
พี่เห็นใบกระท่อมที่อยู่ในนี้ปะ
เอางี้แล้วกัน มึงไปมอบตัว แล้วเสร็จปุ๊บมึงก็เข้าคุกไปแล้วบอกว่าอ้วนเดี๋ยวออกมาคุยกันหน่อยนะ แค่นั้นแหละ
ถ้ามาบอกแค่นั้นโทรไปก็ได้มั้งพี่พี่เมาเนี่ย
แต่จานเขาบอกแล้วแล้วแล้วสิ่งที่จาน list มาไอ้พวกของ อันนี้คือโยมีหมดแล้วใช่ปะ
เหี้ย
ถ้ามีเราก็จะได้ก็ list มาตามนั้นเลยก็ได้ แล้วก็เปลี่ยนแปลงใหม่เดี๋ยวแจ้งพี่ออพี่ออน่าจะมาตอนที่แบบ
อันนี้ใหญ่จัดอะส่งซุปเปอร์แม็กเลยอะ
แต่ไม่รู้จะเข้าเมืองไหมอะดิ
แต่ยังไงเดี๋ยวแกก็ต้องมาก่อนทุ่มหนึ่งอยู่แล้วก็แกต้อง
เฮ้ยอ้วน
ครับนะ
เดี๋ยว
ไอ้นี่คือเดือดเลยเหรอ
ถ้างั้นก็ถ้าอย่างนั้นก็เอาเปลี่ยน
เอ่อ ไม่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 เชิงเดือดครับนะตำรวจเขาพูดจาไม่ค่อยดีแล้วเขาเป็นตำรวจใหม่ด้วยนะ
ส่งเงิน ทีนี้อยู่ที่จะ
อ๋อ คือตอนนี้มึงกำลังมีความคิดเห็นว่าเขาเจาะจงเพ่งเล็งโอเวอร์เป็นพิเศษถูกต้องไหม
ไม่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 ครับนะ แต่เหมือนเหมือนเขาทำผิดตั้งแต่ตีสามตีสี่แล้วอ่ะแล้วผมไปถามเขาอ่ะเขาก็โกหกครับนะ ผมมีรูปหลักฐานนะครับ น้องน้อง
รอ
แบบไม่ยอมแบบทำตามกฎเลยแบบแบบไม่จไม่ไม่เปิดไซเรนเข้ามาที่จกแคปเลย
อ๋อ
สามสี่รอบ น้องผมก็เลยถ่ายรูปเอาไว้ครับ
อ๋อ
แล้วก็กลายเป็นว่าวันนี้เขาก็มาอีกเหมือนเดิมเลยครับ สไตล์เดิมเลย แล้วผมไปถามเขาก่อนทั้งที่ผมรู้ความจริงอยู่แล้ว ผมก็เลยเอารูปหลักฐานส่งให้ตำรวจดู
เชี่ย
ช็อกไปเลย
อันนี้มีแบบมีมีมี team fight ไหมแบบ
เอ่อ
ten fight ten กับตำรวจอะไรเงี้ย
เอาไม่ไม่มีมีซัดมีซัดเข้าไปที่จกแคปนิดหน่อยอะเพราะว่าเขาเขาถามน้องผมเขาถามน้องในแก๊งผมว่าแบบว่า แล้วใครมีปัญหาอะไรไหมอะคะ
เฮ้ย
เขาถามคำเนี้ย
เป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่ใช่ใช่เขาถามเขาคนผู้หญิงอะคนผู้หญิงอะคนที่ผมแทงเขาไปนั่นแหละ
เขาเขาชื่ออะไรอ่ะ
เขาชื่อฮันนี่มั้งฮันนี่มั้งครับนะ
ฮันนี่บีเหรอ
ดูเรื่องการประมูลการ์ดเนี่ยว่าจะเปลี่ยนเป็นของอะไรดี
ฮะ
ฮันนี่ไหนอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับนะเหมือนเป็นตำเหมือนเขาเพิ่งเข้าเมืองมาเลยอะไม่รู้เหมือนกันครับนะ
เอางี้ละกัน เอางี้ละกันแบบเรื่องเรื่องของผู้หญิงใช่ป่ะเรื่องของผู้หญิงก็ให้ผู้หญิงมาเสร็จปุ๊บตัวตัวเลยตบกันมือเปล่า คิดว่าไง ไม่ปั๊มเกาะไม่ปั๊มเพนเอาเอาไง
นะผมผมผมแทงเขาที่สอนอไปแล้ว รอบนึ
แทงที่สอนอด้วย
ก็ที่ผมติดคุกเนี่ยแหละครับเพราะผมแทงเขาหน้าสอนอเลย ผมแทงเขาตรงสอนอเลย ก็ผมผมถามผมถามเหตุผลจากเขาผมถามแบบโคตรดีอะนะถามแบบมีครับทุกคำอะเขาแบบตอบผมไม่ได้เลยอะแล้วก็แบบ แล้วเขาก็แบบตอบแบบ ผมใช้คำว่าตอบแบบ ถ้าพูดกันแบบตรงๆนะตอบแบบกวนตีนอะ
เอางี้ไหมเอางี้ไหมคือเพื่อไม่ให้มันผลกระทบวงกว้างใช่ไหมเราจะได้เคลียร์ใจกันไปเลย ตบกันตัวตัวส่งผู้หญิงมาคนหนึ่งโอเวอร์ ผู้หญิงอีกคนหนึ่งของสอนอคิดว่าไง
ไม่เป็นไรนะ ผมเคลียร์แล้วก็จบผมแค่อยากให้ให้ตำรวจตักเตือนเขาเฉยๆตำรวจในสอนอ่ะไม่ฟังที่ผมพูดเลย
อ๋อ
ไปฟังแต่เขาอย่างเดียวเลย
แต่ว่าเขาก็มีนี่นะตำรวจเขาห้ามแบบตำรวจเขาไม่ให้โกหก ไม่ให้เล่นเหลี่ยม
อืมแต่ผมว่าผู้หญิงคนนี้เหลี่ยมมากอ่ะ
เหลี่ยมจัดเลยเหรอ
ใช่
กูไม่เชื่องั้นกูขอไป
ครับ
test ดู
อ่ะนะนะนะลอง test ดูแล้วกันครับ
ได้โอเค
ครับ
กูต้องการมือฉมังในการคุยกับผู้หญิงวุโตะไป เราจะไป test ตำรวจกันไอ้วุฒ
นะ หมายความว่าอะไรนะ
ทำไมครับเนี่ย
มือฉมังในการลองของใหม่ไงเวลามีใครเข้าเมืองต้องมีวุโตะ
อะไรเนี่ยพี่อะไรเนี่ย
เป็นไง
อะไรแล้ว
ทำงานแล้วยังได้วางระเบิดด้วย ตอนนี้เรียกกูว่า Bomberman จากใจคนเลี้ยงงูสิง จากใจดุนดุน ผมเป็นเพื่อนกับยอดมนุษย์เป็นเพื่อนกับพวกมนุษย์ไฟฟ้าเป็นเพื่อนไอ้น้องมีหูไอ้เนื้อไอ้เนื้อไอ้แบทแมน มึงว่าตำรวจผู้หญิงคนนั้นมีใจป่ะคนชื่อหยกอ่ะ
พี่ แต่เขาก็คุยกับเบิร์ดอยู่เหมือนกันนะพี่
ใช่เหรอ
เออ
อุ้ยอ้าว
เขาไม่ได้บอกพี่ใช่ไหมล่ะ
เขาไม่ได้บอกไอ้ไอ้ไอ้คนนี้เป็นบังเหรอ
โอ้โห
อันตัดทิ้ง
ขายขายโรตีแล้วขายตู้แล้วขายถั่วเลยอะ
โอ้โหขายขายถั่วด้วย น่ากลัวชิบหาย เชี่ยเขาคุยกับไอ้เบิร์ดด้วย เชี่ยรับไม่ได้ว่ะตาต่ำจริงๆ คุณตำรวจครับ
ครับผม
เออน้องน้องเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอ้วนเว้ยเฮ้ยผอมคนนี้ผอม
โอเค
ไม่น้องน้องตำรวจผู้หญิงคนนั้นเขาเขา เขาเขาอยู่ไหนอะ
คนไหนนะครับ
น้องน้องที่ฮันนี่อะฮันนี่อะ
อ๋อไปน่าจะ ไม่ไปแล้วเหรอพี่
น่าจะ
ไปกับอามิน
ยังอยู่ยังอยู่
น่าจะ น่าจะไป
น่าจะไปไล่ไล่เคสครับ
อ๋อไล่เคสเหรอ
ไหมครับ
เอาเปล่าจะลองคุยกับเขาดูสักหน่อย แล้วฝากบอกคนชื่อหยกด้วยนะผมรู้หมดแล้วว่าคุณน่ะเป็นบัง
อะไรครับเนี่ย
ผมไม่ชอบคุยกับคนเป็นบังนะ เพราะผมเตี้ยมองไม่เห็น
อ๋อบัง
นะนะให้ผมเรียกน้องให้ไหม
ได้ได้ได้ครับ
ฮันนี่ฮันนี่กลับมาสอนอหน่อย
ฮันนี่ฮันนี่ ฮันนี่นามสกุลอะไรอ่ะ
พี่วาพี่วาอยู่ไหนครับ
สไตรเกอร์ครับ
สไตรเกอร์ครับ
เชี่ย โคตรเท่วุฒไอ้สัส แล้วมึงดูดิมึงวุฒโตอะไรตาบอด ดูนามสกุลมึงดิ
บายพี่ตาบอด
ฮันนี่ได้ยินหรือเปล่า
โอ้โหฮันนี่สไตรเกอร์ไอ้เจ้าโคตรเท่ว่ะ
มีหนุ่มรอเจออยู่อันนี้
ชื่อโคตรเท่ไอ้เหี้ยฮันนี่สไตรเกอร์
มีคนขอเบอร์ในทวิตอ่ะ
ชื่อเท่จัด
ที่เคไหนเนี่ย
อาจจะหมายถึงเองก็ได้ ใช่ทีเคสอบถามสิ
เดี๋ยวนี้แฟชั่นโกโจมันเยอะเนาะ
ปิดปิดตาอย่างนี้มองเห็นเลยครับ
อ๋อ ผมใช้ใจสัมผัสเอานะ
เออทำไมอ่ะริวยังจิตสัมผัสได้เลยทำไมตำรวจจะใช้ใจสัมผัสไม่ได้วะเนาะ
ทีเคนี่แหละทีเคเพราะว่าเมื่อตอนกลางวันเขาขอเบอร์เองอยู่เอ้ยเมื่อเช้าเมื่อเช้า
พี่ไหนๆพี่ปิดตาครับพี่ปิดสองตา
ไม่อ่ะกูปิดหูปิดตาข้างหนึ่งเฮ้ยโอ้โห message ที่อะไรวะเนี่ยเยอะแยะเลย ลุงแจ้งกรมไฟฟ้ายังอ้าวเฮียไอเด็กเวรนี่ ไม่อ่าน ไม่อ่านอ๋อโอเค หน้าเก้าสิบสองร้อยยี่ห้าโอ้ยเขาตาย มาลิครับลุง นี่ก็แบบ คนนี้เหรอหัวม่วงๆเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ครับ อันนี้
ไม่ใช่
พี่เอลีครับ
เอลินี่เป็นแฟนไอหลอดนี่
เลิกแล้วค่ะ
อ้าวทำไมอ่ะ
เลิกกับเขาแล้วค่ะ
ทำไมเลิกกับหลอดอ่ะ
บาย
ทำไมหนูถึงเลิกกับไอหลอดอ่ะไอหลอดมันมีความสามารถนะ แล้วเป็นคนดีด้วย
โอ้เขามีใหม่แล้วครับนะ
มันถึงเวลาแล้วที่หนูจะต้องมีใหม่ขอแนะนำวุตโตะบาย
ไม่ใช่ผมไปดีกว่า
เนี่ยมาแล้วครับน้ำมาแล้ว
สวัสดีหนูฮันนี่
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีหนูฮันนี่
คนละคนนะ
ไม่ใช่พี่
เอ้า
แปลกๆอันนี้
สวัสดีครับ
เลย
สวัสดีครับหนู
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาหนูที่เจอที่โรงพยาบาลนี่
คนดูครับคนดู
คน
อ๋อขอโทษทีค่ะ
หนูที่
ใช่ไหมคะ
หนูที่เจอที่โรงพยาบาลนี่
กูเป็นเหมือนกูเลย
หนูฮันนี่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ไม่ไม่
แล้วทำไมหนูถึง
มีแต่ง
สบายกระเป๋าอย่างนี้ล่ะ
ผิดคนนู้นนะ
ผิดคน
เกี่ยวคนนะ
มึงจับกูเพื่อ
โทษทีอันนี้อันอันนี้หนูมามานานหรือยังครับ
เออเพิ่งเข้ามาค่ะ
เคยเป็นตำรวจมาก่อนไหมเรา
ไม่ไม่เคยค่ะ
อ๋อ นี่ประเทศแรกเลยใช่ไหมที่เป็นตำรวจ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้เราเราเราเข้าใจวิธีการทำงานนิดนึงไหมนิดนึงไหมพี่อยากลองคุยกับเราดู
ก็ก็พอเข้าใจค่ะแต่เรื่องไซเรนหนูน่าจะงงงๆหน่อย
อ๋อครับผม คืออย่างนี้เวลาขับไปง่ายๆเลยนะ ก่อนที่หนูจะเข้าจุดอ่ะหนูใกล้ถึงจุดเสร็จปุ๊บหนูเปิดไซเรนเลย
ได้ค่ะ
หรือหนูจะเปิดแช่ไปเลยตลอดทั้งทางก็ได้แล้วแต่หนูเพราะการข้อผิดพลาดมันจะ
ได้
มันจะได้ไม่ต้องมีปัญหา
จริงจริงทำได้นะ
โอเคค่ะ
ใช่เพราะว่าพี่ก็ไม่อยากให้เราแบบโอเค คือเราเพิ่งเคยเป็นตำรวจใช่ไหมเราก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ พี่ก็เข้าใจเรา แล้วพี่ก็ต้องเข้าใจเขาด้วยเพราะว่า
ไอ้ป้อง
ไอ้พวกนั้นประสบการณ์มันช่ำ
โอเคค่ะ
นี่มันเป็นข้อผิดพลาดเล็กๆไอ้อ้วนอ่ะอย่าไปถือสามันมันชอบแทงอยู่แล้วผู้หญิงอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หมายถึงเอามีดแทงใช่ไหม
อยากรู้ว่าเราเข้าจุดไหนอะฮันนี่แคป
แคปพี่แต่น่าจะเข้าใจผิดกับพวกงัดร้านอะไรอย่างเงี้ยที่ต้องไปเปิดหน้างาน
ไม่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 แคปก็เหมือนกันดิพอเป็นไข่พอเป็นยา
แคปเจอหน้างานก็เปิดได้ไม่
ใช่ไม่จำเป็นต้องเปิดเข้าไปก่อน
คือน้องไปจอดอยู่ในจุดแล้วแต่ยังไม่เปิด
อ๋อ
เขาจะโจกเขาต้องวนออกให้เขา
ลืมไง
แต่ตอนนั้นน้องไม่ได้ออก
เราไม่ต้องไปรอหรอกเราเรารอแบบพอมันขึ้นจุดแล้วเราค่อยวิ่งเข้าไปก็ได้ แบบนั่งกินโดนัทชิวๆสบายๆแล้วเดี๋ยวค่อยไปไล่มันก็ได้
ได้ค่ะได้ค่ะ
นะมันไม่มีโดนัทได้ดิ
เอมี่มึงไปเปิดมือถือมึงไป
เดี๋ยวผมไปซื้อให้ครับ
อันนี้เราเครียดไหมเราเครียดไหมเราแบบ เราเจออย่างนี้ครั้งแรกแล้วเราโอเคไหมเรารับได้ไหม
ล่าสุดหลับไปแล้ว
ครูคุยกับใครวะ
ก็โอเคค่ะ
ไม่หรอกก็อยากให้เล่นสนุกกันแหละแต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องแบบ คือ detail ตำรวจมันมันตายตัวมันค่อนข้างตายตัว เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องพลิกแพลงอะไรเลย เราก็แค่แบบ ทำตามที่รุ่นพี่เขาบอกไปกับรุ่นพี่ก็ได้ไปไปกับรุ่นพี่ดีกว่า รุ่นพี่ก็จะได้สอน แต่ดูแล้วดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วน่าจะแบบ ไม่ได้สอนอะไรน่าจะบ้ากามอย่างเดียวใช่ไหม
ฟีเมลแคปซูลฟีเมลแคปซูลนะ
มองโหจ้ะ
ครับ
จริงไอ้ตั้งกุยไอ้ตั้งกุยตัวนี้
จริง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 
คือความจริงแล้วอ่ะผมอ่ะก็เข้าเวรตำรวจเป็นครั้งคราวถ้าเกิดว่าคุณแบบอยากมีประสบการณ์ที่แบบที่ดีอ่ะ
ก็ไปนั่งกันนะครับ
เดี๋ยวผมฝึกสอนคุณก็ได้ครับ
ได้ค่ะ นั่นแหละหนูจะไปนั่งนะ
ได้ครับ คุณคุณคุณรู้ไหมว่าผมชื่ออะไร
ไม่รู้ค่ะ
วุตโตะครับ
โอ้ยโต
ผมชื่อวุตโตะนะครับ เวลามีปัญหาอะไรไปติดต่อที่สภาได้เลย
อ่ะไม่ใช่ศิลาเหรอคะ
แน่ๆเช็คบัตรซะด้วย เราอย่าไปทำอย่างนี้กับใครนะ แบบเราต้องขออนุญาตเขาก่อนรู้ไหมเดี๋ยวมันเขาจะด่าเราได้ แต่กับพี่อ่ะพี่ยอมให้หนูค้นทั้งตัวเลย
เขาบอกไป
พี่ไม่ว่าหนู
ขออนุญาตเช็คของค่ะ ไปค่ะ
แล้วก็ดึงออกมาให้มาตัวเลย
โอ้โห
แล้วก็มาแบ่งกันดีกว่า
พี่ไม่มีอะไรเลย พี่มีแต่ใจดวงน้อยๆที่จะให้หนูหนูเลขอะไร
โอ้โห
รู้จักคฤหาสน์ซอยสองป่ะเนาะ
เจ็ดเก้าเก้าค่ะ
หนูหนูเลขอะไรคะนี่กูคุยกับใครเนี่ย
เลขอะไรนะคะ
หนูหนูว่าเลขอะไรหนูว่าเลขอะไร
ห้าเจ็ดหก
เปล่าวะ
ห้าเจ็ดหก
ห้าแปดสองค่ะ
บอกยาวๆหน่อยเบอร์
หนูทานให้อิ่มดีกว่า หนูน่าจะเหนื่อย แล้วเด็กก็หนูเมื่อยอ่ะพี่นวดให้
เลขกระเป๋าห้าตัวเปล่า
ว่าพี่ไปออกเวรเลยว่ะ นี่แล้ว
เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันรุนแรงก็พี่ก็ขอโทษหนูด้วยเขาอาจจะยังไม่รู้ว่าหนูอะเป็นตำรวจใหม่แต่ว่าหนูก็เพิ่งเคยเป็นตำรวจที่ประเทศแรกเลย หนูอยู่ไม่นานหรอกเดี๋ยวหนูก็ชิน ที่เนี่ยคือวอซิตี้
ได้ค่ะ
เมืองคนเมืองคนรุนแรง
นึกว่าอยู่ไม่นานหรอกนาก็เอาเข้าสภา
เฮ้ยเอางั้นเลย
ไม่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  no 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 no
แรงไป
ถ้าเกิดว่าสงสัยอะไรอ่ะผมเบอร์เก้าเก้าเก้านะครับผม ผมชื่อวุโตะ
เบอร์เล็ก
ถ้าเกิดว่าไม่อยากโทรอ่ะก็ไปที่
อันนี้เหมือนเคยเป็นสคริปต์มาก่อนปะครับนี่
สภาได้เลย
เออเออ
พูดอย่างนี้
อันนี้สคริปต์จดหรือเปล่าครับ
ใช่
ก็พูดอย่างนี้หรือเปล่านะ
ไม่อันนี้ช่วยช่วยสอนงานตำรวจไงเผื่อเขาสงสัย
อ๋อ
ความจริงแล้วความจริงแล้วผมไม่ได้คิดอะไรนะ ยกเว้นเขาจะคิดก่อนอ่ะ
พี่มีอยู่แล้วนี่ข้าว
คีมีโนโตะ
อุ้ยให้ข้าวเขาลืมกินข้าวเอง
อ้าว
ว่า
เอาอย่างงี้
อ๋อแล้วคุกเข่าไหมอ่ะ
ยอมเลยเหรอ
ยอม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 
ยัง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 คงฟอร์มเหมือนเดิมเลยนะนี่
จะไม่เปลี่ยนทรงผมจริงเหรอพี่
นิดนึงนิดนึงนิดนึงแต่ว่าตำรวจตำรวจที่ชื่อหยกอ่ะเป็นบางนะบอกไว้ก่อน
โอ้ย
ผมรับไม่ได้นะครับผมกับการที่มีบังอยู่ในสอนอเนี่ย
แหม
บังนี่คืออะไร
สภาก็ใช่ย่อย
นะบังคืออะไรอ่ะคือพวกขายถั่ว
สภาก็ใช่ย่อย
บังหยก
เออดิ
ใช่บังหยกมาแล้วบังหยกมาแล้ว
อะไรอ่ะ
คุยไอ้ชบาอยู่คุยกับน้าด้วยดิ
คุณคุยกับไอชบา คุณก็คุยกับชบาไปเถอะ
เออ
เอ้าอะไรอ่ะผม
บอกเมื่อบอกคือส่งคิดถึงกันไปหาหน้าสภาเลย
ขี้มูขี้มูกหรือเปล่า
ไม่ไม่ไม่ค่ะ
โดนเลยเหรอ
ผมเป็นคนตรงๆ
ขี้มูกเลยหรือเปล่า
ผมไม่ชอบบัง คุณไปอยู่กับไอ้เบิร์ดเถอะ เอ้ยไอชบาเถอะ
นะ
ว่าไงครับ
ได้ข่าว
น้าเลิกกินขนมไทยแล้วเหรอ
ขนมไทยคืออะไรอะ
ได้ข่าวว่าเป็นบังมากกว่ากันไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ครับ ผมไม่ได้เป็นบังครับ เวลาผมคุยผมคุยคนเดียวครับ แต่เลิกคุยเร็ว
ใช่ใช่ใช่มันจะดูเหมือนเหมือนหลายคนไง
ใช่ มันจะดูเหมือนหลายคนนิดนึง
ใช่วุ้นก็เป็นบัง
คุณเป็นบังอ่ะ คุณก็อยู่กับชบาไปเลยครับ
เอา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 
ผมรู้ทุกอย่างหมดแล้ว
ยังไงต่อ
สาวนั่งดีๆใครพี่สาว
โกหกพี่ผมไม่ได้หรอก
อะอะไรนะพี่วุฒินะ
ไม่มีอะไรที่ผมไม่รู้ คุณเป็นบัง คุณก็อยู่ส่วนบังไป
โกหกครับ เพราะว่า เพราะว่าถามแต่ว่ามี
ก็บังหมดวงไม่ใช่เหรอนะ
หนูก็ไม่มีอ่ะหนูก็พูดผิดตรงไหน
หนูไม่ได้พูดผิด แต่พี่รับไม่ได้
อย่ารวมครับอย่า
เราเลิกกัน
ไม่พี่เป็นแฟนเขาเหรอเนี่ยอะไรอะไรนะบทไหน
อะไรอะ
ผิดบทผิดบท
คืออะไรอ่ะอันนี้คือเราเลิกคุยกันหรือเปล่า
ใช่เราเลิกคุยกัน
อ๋อแต่ความสัมพันธ์อยู่ตรงนี้
อย่าว่าแม่หนูค่ะอย่าว่าแม่หนู
อ้าว
ถึง
เดี๋ยวนี้ยังไง
นี่ลูกคุณเหรอ
แม่หนูก็หลายคนนะ
นี่ลูกคุณเหรอ
เอาลูกเอา
ใช่ค่ะ
นอกจากที่คุณจะเป็นบังแล้ว คุณยังมีลูกเป็น
เอ้ยไม่ได้นะไม่ได้นะ
อึ่งอ่างใส่วิกผมรับไม่ได้
แรงมากค่ะ
คุณดูสิ
ไม่ได้
ใส่ถุงเท้า ครอบกางเกงเหมือนขี้แตกเลย
แม่หนูรับไม่ได้แม่
พี่พี่ใจเย็นพี่
อย่าว่าลูกหนู
ผมไม่ว่าหรอก
นี่หัวใจ
พ่อมันคงชื่อชบาสินะ ไปละ
ใช่แล้วครับ ไม่มีพ่อครับ
ผมไปแล้ว ผมจะไม่เสวนาคุณอีก
อะไรเนี่ย
พุทธจำไว้ ไอ้สอนอเนี่ย ไอ้พวกบัง
โอเคครับ
คนขับแท็กกระบังครับเปล่าอุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบุกติบุกติแท็กอะไรเฮ้ย
อ๋อเห็นเป็นแท็กเลยดิ
ไอ้พวกบัง
เสียเลยพี่
ไม่รักกันแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
ผมไม่เคยรักคุณ เพราะคุณน่ะมีหลายคน อย่าเข้ามา
ไปเถอะเธอไปที่ที่ดีกว่า
มันมีที่ที่ดีกว่าคุณอยู่แล้วเพราะคุณเป็นบัง
เรียกเป็นแท็ก
ผมพี่มาเรียกคนพี่เสียเลยไว้เนี่ย
ไอ้เหี้ย เสียเส้นเลยว่ะสงสัยต้องไปเปลี่ยนเป็น จี ที สาม
เขาบอกว่ามาเอาเพชร